สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าว ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันๆกดเยอะๆนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราออกจากเอออีเถิกไป เที่ยวแถวแคนาดากันดีกว่าค่ะ ไปดูนะคะว่าใครอยู่ที่แคนาดา
มีรักโลภโกรธหลงเป็นธรรมดาแหละ แต่ต้องนึกถึงความถูกต้อง ความเป็นธรรม ความเที่ยงธรรม อ่าเดี๋ยวต้องให้พ่อหลวงนะคะ ฟังคลิปพ่อหลวงเดี๋ยวจะได้รู้นะคะ นะคะ ไม่รู้ศาลเชื่อว่ากระทำผิดจากอะไรหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ ไหมครับ นะคะ อันนี้ก็ไม่รู้ค่ะนะคะ ก็เพิ่นสู้กันยังไง นางไม่ได้อยู่ในศาลแต่นางก็มีหน้าที่ที่ว่า เอฟ ซี นางนะคะ ส่งคลิปมาให้ ส่งคลิปมาให้ว่าคุณนางเอาคลิปนะคะ อ่า ท่านสุรัตน์ออกหน่อย เพราะว่ามีแต่คนเอาคลิปนะคะ พระอาจารย์บุญมาออกเหลือเกินกระหน่ำซัมเมอร์เซลทุกวันเลยไม่เป็นธรรมเลยอ่ะ
ค่ะ น้องนางบ้านนาของเรากลับมาอีกแล้วนะคะ น้องนางเห็ดสดนะคะ กลับมาอีกแล้ว เอ่อ กลับมาอีกแล้ว อวบอัดเหมือนเดิม แต่งตัวสวย โชว์นั่นโชว์นี่เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ออกมารูปผมแล้วก็ เหมือนเดิมอีกเช่นกันค่ะ วิธีการ ทำคอนเทนต์ก็ ไม่ต่างจากเดิมคือ กูไม่รู้เหี้ยอะไรทั้งนั้น แต่กูมีหน้าที่ที่จะเอาสิ่งที่ เอฟ ซี ส่งให้ นั่นก็คือ เอฟ ซี ของนางแต่ละคนก็ปัญญาอ่อนไม่ต่างจากนาง เพราะว่าดิฉันที่ดิฉันเอามาให้ดูตรงนี้เนี่ยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย นึกสะท้อนใจ แทนยูทูบเบอร์หรือ เอฟ ซี พอตอ ที่อยู่ในหมู่บ้านที่อวยไอ้พวยอีเถิกแล้วที่เมื่อวันพระใหญ่ที่ผ่านมา บุญข้าวประดับดินอะไรทุกคนไปกันที่วัด คำส่งคำใสอะไรอย่างนี้ก็ไปกราบพระอาจารย์บุญมาไปที่วัดกันนะคะ นั่นก็คือพระอาจารย์บุญมาเป็นพระที่ชาวกกอกนะคะ กกตูมบ้านมะนาวไปจนถึง เอ่อ ตรงไหนล่ะ ตรงที่ที่เขาอยู่ขัวสูงขัวสูงอะไรอย่างเงี้ย ก็มากัน เป็นพระอาจารย์ที่ คนแถบนั้นเคารพนับถือ ในความ เป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบของพระอาจารย์บุญมา แต่ผู้หญิงคนนี้อยู่แคนาดาเป็น เอฟ ซี ไอ้ป่วยเป็น YouTube หาแดกมีรายได้ ตอนนั้นได้เยอะมากนะคะ ยอดวิวเนี่ย โอ้โห หลักแสนหลักแสนแทบจะทุกคลิปนะคะ ตอนนี้ มาทำคลิปแล้วก็พูดถึงว่า เข้าใจแหละว่าเป็นพระยังไงก็ยังเป็นปุถุชนอยู่ก็ยังมีความรักโลภโกรธหลงแต่น่าจะมีศีลธรรมบ้าง ก็เลยอยากจะให้พระอาจารย์สุรัตน์หรือจะเปิดคลิปพระอาจารย์สุรัตน์มาสั่งสอนว่า พระที่ดีมีศีลธรรมจะต้องเป็นพระที่อยู่ฝ่ายไอ้พวยเท่านั้นจะต้องเป็นพระที่ ไม่ขึ้นไปเบิกความบนศาลแล้ว ทำให้ไอ้พวยเสียประโยชน์ อันนี้คือความเป็นพระที่ดีมีศีลธรรมที่นาง นางเห็ดสดคนนี้พยายามจะเอามาพูดชาวกกอกที่เป็น เอฟ ซี ไอ้พวยรู้สึกยังไงคะ พระอาจารย์ที่พวกคุณไปกราบไหว้กันทุกวันพระเนี่ย กำลังถูกผู้หญิงคนนี้ย่ำยีว่าเป็นพระที่ ไม่มีศีลไม่มีธรรม ไม่มีความเป็นพระ ไม่อยู่ในศีลธรรมอันดีงาม พวกคุณรู้สึกยังไง เพียงเพราะว่าพระอาจารย์ ขึ้นเบิกความ ตามความเห็นตามความคิดตามประสบการณ์ของพระอาจารย์เองอย่าลืมว่าพระอาจารย์พูดกี่ครั้ง ก็อยู่ใน แบบเดียวกันอาจจะไม่เหมือนกันทุกคำแต่ความหมายรวมเหมือนกันทุกครั้งว่าวันนั้นชัยพลมาแล้วได้เจอกับชัยพลในโรงครัว แล้วมีช่วงตอนหนึ่งที่ชัยพลบอกว่า เกือบจะเกือบจะไม่ได้มา รับพระครูบาสุรัตน์เพราะว่าหลานหาย ตัวท่านเองท่านบอกว่าท่านไม่เคยคิดไม่คิดว่าชัยพลจะเป็นคนทำหรอกแต่ชัยพลพูดประโยคนี้จริงๆแล้วท่านก็ไปผ่านการเข้าเครื่องจับเท็จท่านก็ไป ผ่านการตรวจว่าท่านไม่ได้เป็นอัลไซเมอร์ไม่ได้หลงหลงลืมลืม ทุกอย่างผ่านขั้นตอนหมดแล้ว แต่ผู้หญิงคนนี้วันนี้ไอ้พวยโดนไปสองศาลผู้หญิงคนนี้มาชี้ว่าเป็นเพราะความผิดของพระทุศีลรูปหนึ่งที่ขึ้นเบิกความ ไม่เข้าข้างไอ้พวย พอไม่เข้าข้างไอ้พวยทุศีล คนไหนเบิกความและไอ้พวยไม่เสียประโยชน์กลายเป็นพระที่ดีมีคุณธรรมอย่างพระครูบาสุรัตน์ ดิฉันไม่ได้บอกว่าพระครูละครูบาสุรัตน์เป็นพระไม่ดีไปเข้าข้างไอ้พวยอะไรเงี้ย พระทั้งสองรูปท่านพูดในสิ่งที่ท่านเห็นท่านได้ยินและท่านรับรู้ แต่สองคนเห็นได้ยินรับรู้ คนละเหตุการณ์กัน คนละช่วงเวลากันพระสุรัตน์ไม่ได้อยู่ ที่ครัวตอนนั้น เลยไม่สามารถยืนยันได้ว่าไอ้พวยพูดหรือไม่พูด พระครูบา บุญมาไม่ได้อยู่ ในรถ กับไอ้พวยและพระสุรัตน์ ก็เลยไม่รู้ว่าเขาคุยอะไรกัน การที่จะมาบอกว่า พระสุรัตน์เนี่ยขึ้นเบิกความแล้วก็บอกชัยพลไม่ได้พูดเรื่องหลานหายก่อนนั้นเลยมารู้พร้อมกันตรงนี้ มันก็เป็นเรื่องข้อเท็จจริง ไม่จำเป็นที่ไอ้พวยพูดอย่างนั้นกับพระอาจารย์บุญมาแล้วจะต้องมาบอกกับครูบาสุรัตน์ มันพูดเพื่อที่จะบอกว่ามันมาสายเพราะอะไรเท่านั้นเอง พูดแก้เกี้ยวขึ้นมามาสายเพราะอะไร แต่ตรงนี้เราหยุดตรงอยู่ที่ผู้หญิงคนนี้นะคะผู้หญิงที่ด่าแม่ผัวลบคลิปไปหมดแล้วนะตอนแรกๆที่ทำ YouTube จะด่าแม่ผัวนินทาแม่ผัวพอถูกจี้ตรงนี้มึงเป็นคนดีประเภทไหนวะเอาพระพุทธรูปมาชูแล้วมึงด่าแม่ผัวฉ่อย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 แช่งแม่ผัวอยู่เนี่ย ลบทิ้งไปหมดแล้วค่ะ ผู้หญิงคนนี้เป็นคนดีแบบไหนกัน มาใส่ร้ายใส่ความพระครูบาบุญมาและชาวกกอก เอฟ ซี ไอ้พวยที่เป็นชาวกกอกเนี่ย นะคะ ข้างไข่ข้างแคมไอ้พวยที่อยู่กกอก ยอมให้เขากระทืบ ให้เขาเอาพระอาจารย์บุญมาไป พูดถึงขนาดนี้ได้เหรอว่าเป็นพระทุศีลเนี่ย มันได้เหรอคะพวกคุณยอมกันเหรอ แล้วแต่คุณนะ แต่ฉันมอง และฉันคิดว่าถ้าไม่หยิบยกเรื่องนี้มาให้ดูกัน เดี๋ยวก็จะไปกันใหญ่เพราะก็จะมี เอฟ ซี ควายควายไปนั่งฟังหูห้อยแม้กระทั่งพอมีคนถามพอมีพอมีคอมเมนต์ดีๆอย่างว่า <coughs> ที่เขาตัดสินเนี่ยเขาตัดสินกันที่นิติวิทยาศาสตร์หรือเปล่า อีนี่ตอบว่าไงฉันก็ไม่รู้หรอกนะ ฉันไม่ได้เข้าไปนั่งฟังในศาลเนี่ยฉันไม่รู้เรื่องคือกูไม่รู้รายละเอียดเหี้ยอะไรเลย แต่กูออกมาด่าพระครูบาบุญมาอย่างเดียวเท่านั้นเพราะ เอฟ ซี เอามาให้ ว่าทำไม มีแต่ คลิปของพระอาจารย์บุญมา พระสุรัตน์ไม่เอามาเปิด อีดอกนี่โอ้โทษค่ะ ผู้หญิงคนนี้ สามารถที่จะเปิดคลิปพระครูบาสุรัตน์ แล้วก็เอามาอวยไอ้พวยได้โดยที่ไม่ต้องไปเหยียบกระบาลเหยียบหน้าเหยียบหัวพระอาจารย์บุญมาแล้วก็เหยียบใจของคน กกอก เขาทำได้ไหมคะ เขาเห็นว่าไม่ยุติธรรมที่มีแต่ เอ่อคลิปพระอาจารย์บุญมาก็เอาคลิปของพระอาจารย์สุรัตน์มาโดยที่ไม่ต้องไปบอกว่าพระอาจารย์บุญมาเนี่ยเป็นพระที่ไม่ดีทุศีลไม่มีศีลไม่มีธรรม คือไม่ต้องไปกระทืบพระได้ไหมคะ จะอวยพระรูปหนึ่งไม่ต้องกระทืบพระอีกรูปหนึ่งทำได้ไหมทำได้ค่ะแต่ไม่ทำ
ทำไมไม่เอาอีกคลิปอีกคลิปหนึ่งออกคนที่พูด พระอาจารย์เหมือนกันแล้วท่านนั่งรถกับลุงตั้งยาวไกลด้วยทำไมไม่ออกคลิปนี้บ้างทำไมออกแต่คลิปที่ไม่เป็นผลต่อลุงทั้งๆที่มีคนมาพูดย้อนแย้งว่าพระอาจารย์จำผิดหรือเปล่าเพราะอีฉันก็นั่งอยู่ตรงนั้นเหมือนกันไม่ได้ยินพูดว่าไม่ได้ยินลุงพูดเลยนะว่าอ่ากลับมาเกือบไม่ได้รับหลานเนี่ยเกือบไม่ได้มาอ่าหลานเสียหลานเสียเนี่ยไม่ได้ยินเลยนะพระอาจารย์อ่าหลงหลงลืมลืมหรือเปล่าเงี้ย
ถ้าเป็นคนมีความรู้กันสักหน่อยนะคะหรือใช้สมองสักนิดหนึ่งเนี่ยดิฉันชี้ให้เห็นแล้วว่า คำว่าไม่ได้ยินกับไม่ได้พูดต่างกัน แม่ดอนเนี่ยไม่ได้นั่งอยู่ตรงนั้นนะคะแต่อยู่ในบริเวณโรงครัวอยู่ตรงจุดไหนเป็นจุดที่ควรจะได้ยินไหมเป็นเสียงการพูดแบบไหนนะคะแม่ดอนไม่ได้บอกว่านั่งอยู่ตรงนั้นแล้วไอ้พวยไม่ได้พูด แต่แม่ดอนบอกว่าแม่ดอนอยู่ในโรงครัวเห็นไอ้พวยมาคุยกับพระอาจารย์จริงๆแต่ไม่ได้ยิน ว่าไอ้พวยพูดอะไร ต่างกันนะคะไม่ได้ยิน กับยืนยันว่าไม่ได้พูด หนึ่ง สองก็คือ พระอาจารย์ตรวจสุขภาพแล้ว ไม่มีปัญหาเรื่องหลงลืม แล้วที่สำคัญก็คือตรงเนี้ยพระอาจารย์พูดกี่ครั้ง ก็เหมือนกันทุกครั้ง สามคือศาลเชื่อพระอาจารย์นะคะ นางเห็ดสดไม่เชื่อเรื่องของมึงเพราะมึงก็ไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไรเลยในคดีมึงพูดเองมึงไม่ได้เข้าไปนั่งอยู่ในศาลมึงไม่รู้ แต่ออกมาพูดชอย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 ว่าพระอาจารย์บุญมาเป็นพระที่ไม่มีศีลไม่มีธรรม เพราะไม่เข้าข้างชัยพลแปลว่าคนดีมีศีลธรรมคือคนที่ต้องอยู่ฝั่งชัยพล หรือไม่ให้ร้ายชัยพลใช่ไหมคะพระอาจารย์บุญมาไม่ได้ให้ร้ายชัยพลแต่ท่านยืนยัน สิ่งที่ท่าน ผ่านและมีประสบการณ์มาก็คือวันนั้นชัยพลมาถึงได้เจอกับท่านแล้วก็บอกกับท่านว่า เกือบจะไม่ได้มารับพระเพราะ หลานหาย ใครจะไม่ได้ยิน ไม่รู้ แต่ตัวพระอาจารย์บุญมายืนยันอย่างนั้นตั้งแต่ เบิกความให้การต่อตำรวจ ให้สัมภาษณ์สื่อแล้วก็เบิกความกับศาลทุกอย่างตรงกัน ในขณะที่ไอ้พวยในตอนต้น มีความพยายามยอมรับว่าไปพูดจริงเพราะพอมีคนถามว่าอ้าวแล้วคุณรู้ได้ยังไง ตอนนั้นยังไม่มีใครรู้เลยว่าน้องชมพู่หายไอ้พวยก็ถึงมีเรื่องสองซิมขึ้นมาไอ้พวยเป็นคนไป ให้การไว้กับตำรวจแล้วก็พูดกับคุณหนุ่มว่า ขณะที่จะขับรถไปรับพระเมียโทรไปบอกว่าหลานหาย ถึงได้เอาเรื่องนี้ไปพูดกับพระอาจารย์บุญมาได้
เออ นะคะทั้งๆที่มีคนที่ว่าทักท้วงอาจารย์อยู่แต่ทำไมต้องเอาออกตลอดแล้วเอามาเป็นที่สงสัยแล้วเอามาตีแผ่อยู่ตลอดได้ทั้งที่นะคะพระอาจารย์อีกท่านนะคะท่านมีคุณธรรมนะคะชาวบ้านเคารพนับหน้าถือตามากมายท่านไม่เคยโกหกแล้วท่านไม่ได้เป็นนะคะ ญาติส่วนตัวกับใครๆไม่ได้เลือกข้างว่างั้นเถอะไม่ได้ข้างลุงไม่ได้ข้างนะคะชาวบ้านคนใดคนหนึ่งเนี่ยทำไมไม่ไม่เอาไปเป็นพยานหักล้างให้ลุง
นี่เห็นไหมคะ สิ่งที่เขาพูดก็คือว่า พระครูบาสุรัตน์เป็นพระที่ไม่ได้เข้าข้างใครไม่ได้อยู่ฝ่ายใครทั้งนั้น เป็นพระที่ไม่โกหกพกลมเป็นคนดีมีศีลธรรม ทำไมไม่เอาไปเป็นพยานหักล้างให้ลุง จุดนี้ชี้ให้เห็นว่าผู้หญิงคนนี้ด้อยความรู้จริงๆ ศึกษาอะไรก็ศึกษาแต่ฉาบฉวย พระครูบาสุรัตน์ขึ้นเป็นพยานค่ะ พระครูบาสุรัตน์เป็นพยานโจทก์ ทาง อัยการเรียกขึ้น ยังมีเรื่องที่ว่าพอพระอาจารย์ขึ้นเบิกอะไรเรียบร้อยแล้วไอ้พวย ไปขอถวายปัจจัยให้พระอาจารย์กลางศาล ไม่ได้ในห้องพิจารณาคดีนะคะ คือออกมาข้างนอกแต่ยังอยู่ในตัวศาลกลางศาล เหมือนกับเอ้ยพูดดีเว้ยติ๊บติ๊บติ๊บ <laughs> มันเป็นอะไรที่น่าเกลียดนะคะ เป็นอะไรที่น่าเกลียด จะต้องทำให้ฝั่งโจทก์เห็นว่าติ๊บติ๊บเว้ยติ๊บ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 นี่คือความไม่รู้อะไรเลยของผู้หญิงคนนี้สักแต่แหกปากพูดนะคะ จริงๆ คือพูดไปเลยทำไมไม่เอาไปเป็นพยานหักล้างให้ลุง หักล้างอะไรไม่ได้หรอกค่ะ เพราะ ตอนนั้นพระครูบาสุรัตน์ไม่ได้อยู่ในโรงครัว ไม่ได้ยืน ถ้าพระครูบาสุรัตน์ยืนอยู่ข้างพระอาจารย์บุญมานะคะ และไอ้พวยเข้าไปคุยแล้วพูดอย่างนี้ แต่พระอาจารย์สุรัตน์บอกว่า เฮ้ย ผมไม่ได้ยินนะ ผมไม่ได้ยินว่าเขาพูดอย่างนี้ ผมยืนอยู่กับท่าน ถ้าเขาพูดผมต้องได้ยินสิ แต่นี่ผมไม่ได้ยิน อันนี้ถึงจะไปหักล้างกันได้ แต่ท่านไม่ได้อยู่ตรงนั้น ท่านจะเอาอะไรไปหักล้าง พระครูบาก็พูดแต่ในส่วนที่ตัวเองได้ประสบมาก็คือ ไอ้พวยมารับมาเอาของนี่ไปก็ขึ้นรถไปกับไอ้พวย ไอ้พวยก็คุยสัพเพเหระไม่ได้คุยเรื่องน้อง ก็แค่นั้นเอง แต่มันหักล้างเรื่องไอ้พวยไปหลุดปากกับพระอาจารย์บุญมาไม่ได้ เพราะมันคนละเหตุการณ์กัน แล้ว พระครูบาสุรัตน์ก็ไม่ได้อยู่ตรงนั้น แต่การที่พยายามจะมา ยกยอพระอาจารย์ว่าพระอาจารย์ไปที่นั่น พระอาจารย์บุญมา ถ้าเทียบกันระหว่างสองครูบาสองอาจารย์เนี่ย คุณว่าชาวบ้านกกอกคนแถวนั้นนับถือใครมากกว่ากัน พระอาจารย์บุญมาค่ะ เพราะเหตุแบบนี้หรือเปล่า หลังจากนั้นพระครูบาสุรัตน์ก็ ไม่ได้กลับมาที่นั่นอีกเลย กลัวคนจะโห่ฮาเอาหรือเปล่า อะไรทำนองนี้นะคะ แต่คงไม่หรอก แต่คุณมาพูดมายกยอว่าพระครูบาสุรัตน์เนี่ยดีกว่ามีคนนับหน้าถือตาเป็นคนซื่อสัตย์กว่า ไม่โกหกไม่ทุศีล คุณกำลังบอกว่าแต่พระอาจารย์บุญมาไม่ได้เป็นอย่างนั้นหรือ คือชาวกกอกยอมก็ยอมนะคะ ดิฉันเอามาให้เห็นแล้วว่าผู้หญิงคนนี้พูดถึงพระอาจารย์ที่พวกคุณเคารพนับถืออย่างไร ตรงนี้ชัดนะคะที่บอกว่าทำไมไม่เอาคลิปพระครูบาสุรัตน์ มาออกบ้างออกแต่คลิปพระอาจารย์บุญมาทั้งๆที่พระครูบาสุรัตน์เนี่ย เป็นพระที่ไม่เคยโกหก มีคนนับหน้าถือตาและไม่เคยโกหก ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแสดงว่าพระที่มีคลิปออกมาทีๆ โกหก ทุศีลปฏิบัติไม่ดีอย่างนั้นเหรอคะ ตรงนี้ชัดเจนค่ะว่าเขาพยายามจะพูดว่าสิ่งที่พระอาจารย์บุญมาพูดนั้นโดยก่อนหน้านั้นเขาพูดถึงว่าเข้าใจแล้วว่าเป็นปุถุชนก็ต้องมีรักโลภโกรธหลงนั่นนั่นก็คือสิ่งที่พระอาจารย์บุญมาพูดพระอาจารย์โกหกเพื่อที่จะเข้าข้างฝั่งโจทก์
หรือทำไมไม่เอามาตีแผ่ตลอดทำไมอีกคลิปหนึ่งตีแผ่อยู่ได้ทั้งทั้งที่นะคะอ่าศาลก็ลงไปละทั้งสองครั้งแล้วก็ยังไม่จบยังเอามาตีอยู่นั่นแหละตีแผ่แล้วก็ออกคลิปนะคะ ว่าลุงอยู่นั่นแหละพี่รถลุงร้องไห้ก็เป็นพี่รถ เรียกคนขึ้นรถด้วยนะคะชวนไปรับผ้าด้วยก็บอกมีพิรุธเฮ้ย ถ้างั้นนะคะ บ้านค่อยนะคะจะไปไหนมาไหนเนี่ยนะคะเวลาไปกับพระเนี่ยนะเราชวนเพื่อนตลอดนี่ก็มีพิรุธหมดสิคะ นะคะเออถ้าคุณทำงานอยู่กับวัดคุณจะรู้ว่าจะไปไหนนะชวนกันตลอดค่ะนะคะชวนกันทั้งวัดแหละใครจะไปรับไปส่งพระเนี่ยนะคะชวนกันนอกจากนะคะอ่านะคะอีกคนนึงก็จะเป็นตาจุน ตาจุนนี่ก็จะชอบไปเหมือนกัน
เอฟ ซี พอตอคุณไม่คิดบ้างเหรอคะว่าเป็นเพราะพวกคุณปัญญาอ่อนเป็นเพราะยูทูบเบอร์รอบข้างปัญญาอ่อนแบบนี้ไอ้ป่วยมันถึงซวยเอาซวยเอานะคะ ชั้นต้นอุทธรณ์แล้วฎีกาจะซวยไปเรื่อยๆถ้ามีแต่ไอ้พวกที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์แต่ไม่รู้รายละเอียดไม่แม่นในรายละเอียดแล้วพูดไปเรื่อย ไอ้พวย มันอ้างว่ามันไปถึงวัดช้าเพราะว่าแวะชวนชาวบ้าน อีนี่บอกว่ามันจะผิดอะไรผิดอะไรนิดหน่อยก็เป็นเรื่องผิดปกติเป็นเรื่องสงสัยการแวะชวนชาวบ้านเป็นเรื่องปกติชาวบ้านเขาก็ทำกันอันนั้นใช่ค่ะ แต่ฟังตรงนี้ดีๆนะนางสมองเธอมีน้อยเธอเอามาพยายามคอนเซนเทรตกับมันหน่อยพยายามเข้มข้นกับมันหน่อยนะตั้งอกตั้งใจนะ ไอ้พวยใช้ตรงนี้อ้างเหตุว่าไปถึงวัดช้าเพราะว่าแวะชวนชาวบ้าน มันแวะชวนชาวบ้านจริงๆ แต่แวะชวนชาวบ้าน ขาออกจากหมู่บ้าน นั่นก็คือตอนมัน เข้าไปในวัดไปรับพระมันไม่ได้แวะชวนใคร แต่พอมีคนถามว่าทำไมไปถึงวัดช้ากว่าเวลากำหนดมันบอกว่ามันแวะชวนคนโกหกไหมคะเขาไม่ได้แวะชวนใคร ชาวบ้านที่ไปให้การในชั้นศาลเนี่ยบอกว่า ตอนที่เขาแวะชวนเนี่ยมีคนนั่งมาเต็มรถแล้ว มีพระนั่งหัวโดอยู่รูปหนึ่งนะคะมีเมียมันนั่งคือในแคปก็เต็มแล้วสามคนข้างหน้านั่นคือ ขาที่รับพระมามาจอดรอรับป้าถอนลุงม็อกแล้วก็อีเถิก จะไปส่งพระนั่นคือขาจะออกจากหมู่บ้านเพราะฉะนั้นการที่มันบอกว่ามันไปอ้างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทีหลังเอามาเป็นเหตุการณ์ตนนี้ถือว่าเบิกความเท็จไหมคะโกหกไหมคะ พิรุธมันอยู่ตรงนี้ว่าทำไมต้องโกหกมึงแวะชวนจริงและชาวบ้านพยานทุกคนที่ มันเอาขึ้นไปยืนยันเนี่ยเขาก็ยืนยันว่าเออมันแวะชวนใช่ แต่ตอนที่แวะชวนเนี่ย ถ้าเป็นขาเข้าไปรับพระแล้วทำให้ไปรับพระช้าไอ้พวยต้องนั่งมาตัวเดียว ไอ้พวยต้องนั่งมาตัวเดียวไม่มีใคร ก่อนจะเลี้ยวเข้าวัดแวะชวนโอเคอันเนี้ย ถ้าชาวบ้านที่ถูกชวนเนี่ยยืนยันอย่างนี้แต่ชาวบ้านที่ถูกชวนทุกคนยืนยันว่าตอนที่มันจอดรถแวะชวนน่ะนั่งกันมาเต็มคันแล้ว แล้วแดดมันร้อนอากาศมันร้อนก็ถึงบอกว่าไม่ไปหรอก คือถ้าไปก็ต้องนั่งกระบะ แล้วก็ต้องไปไกลกว่าจะกลับมาเห็นไหมคะไปตั้งแต่เอ่อ สิบโมงกว่าเกือบสิบเอ็ดโมงกว่าจะกลับมาก็บ่ายสองกว่า ถ้าต้องนั่งกระบะเนี่ยมันก็ไม่ไหว เพราะฉะนั้นเขาก็ปฏิเสธไม่ไป แต่การแวะชวนอย่างที่นางเห็ดสดพูดตั้งแต่ก็คือเขาก็แวะชวนกันอย่างนั้นแหละนะคะจริงๆดิฉันเคยอยู่สกลนคร เวลาคนไข้มีมีคนไข้คนเดียว เหมารถไหนๆก็เหมารถกระบะเข้ามาแล้วเขาก็จะชวนกันหลายคนได้โอกาสเข้าเมืองซื้อข้าวซื้อของซื้อที่ราคาถูกกว่า เขาก็จะมากันเต็มแต่มีคนไข้คนเดียว ไหนๆก็เหมารถมาแล้วก็มาเฉลี่ยค่าน้ำมูกน้ำมันอะไรอย่างนี้กัน มันเป็นอย่างนั้นค่ะ ปัญหามันคือว่าไอ้พวยบอกว่าก่อนเข้าวัดแวะชวน แต่คนที่ถูกชวนบอกว่าเขาแวะชวนตอนที่เขาจะออกไปจากหมู่บ้านจะไปส่งพระมีพระนั่งอยู่มีเมียเขามีเพื่อนเขาอีกสองคนเต็มคันรถแล้ว เพราะฉะนั้นที่เป็นพิรุธก็คือทำไมไอ้พวยต้องโกหก คำถามคือเขา ไปทำอะไรมาทำไมถึงไปรับพระช้า เขาอ้างว่าแวะชวนชาวบ้าน นางเข้าใจตรงนี้ไหมฉันพูดไวไปหรือเปล่า แต่จริงๆเรื่องนี้อธิบายกันไปไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งแต่คนพวกนี้ไม่สนใจหรอกค่ะนึกแต่ว่ากูเก่งกูมียอดสับเยอะเพราะฉะนั้นกูเก่ง พูดไปแล้วก็ทำมือทำไม้อะไรอย่างนี้ไป เหมือนกับที่ออกมาบอกคนอื่นว่า ผัวเป็นอาสาดับเพลิง เพราะฉะนั้นผัวเนี่ยรู้จักเรื่องศพดีมาก เห็นศพน้องชมพู่แล้วบอกได้เลยว่าโดนไฟช็อตตาย เอาละสิ งานลงข้างบ้านเลยทีนี้ โอ้โห อีนี่พูดเป็น เป็น เป็นนู่นเป็นนี่ มีโดนไฟช็อต แล้วก็เอาไปทิ้ง เอาไปซ่อน เอาไปอะไรสารพัดกัน ทั้งๆที่เขาอยู่กันเต็ม คือ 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 นี่คือนางแคนาดานะคะ ยูทูบเบอร์ตัวเต็งของไอ้พวย ไปเหยียบมาแล้วถึงนาดงดอก ไปบอกไอ้พวยมาแล้วว่าทนายตั้ม เรียกเงินเท่านั้นเท่านี้ แล้วได้ไปเป็นสิบล้าน มีหลักฐานทุกอย่างมีพยานยืนยันว่าแล้วก็งัดเอาโน้ตที่ตัวเองเขียนกับมือยุกยิกยุกยิกยุกยิกนี่นะสลิปไม่ยอมเอาออกมาให้ดู นางแคนาดาค่ะ